สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลา6:30กับทุ่มหนึ่งนะคะ
นางเอกอ๋อมแอ๋มครับขอถ่ายรูปนะครับ
สวัสดีค่ะ เจ๊หวานค่ะถือให้น้องหน่อยหนูกดแล้ว
กล้องนะ เอากล้องนะอยู่ฝั่งนั้นไปอยู่ฝั่งนั้นคนละข้างอยู่ฝั่งนี้
บรรยากาศรอบๆนะคะ
เอา ให้มัน โอ้จ้า จ้าคุณจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะคนเยอะมากนะคะ นี่ขนาดยังไม่ถึงทุ่มหนึ่งนะ คนเยอะมากวันนี้เราจะมาช็อป
ดูอะไรคะ
ยายหวาน
อันไหนชอบแบบไหนเลือกเอา
เลิศเลิศไม่อยากได้เข็มขัดนำ
เข็มขัดก็มีดูไปดู ถ้าเข็มขัดนั้นไม่ยากเลย แต่บางเธอก็มีไปดู
ใช่เข็มขัด ที่ร้าน กำไรอะไรนะที่หนูยังไม่มีนะ เงินหรือทอง
กำไรเงินไงถ้ามีสีทองแล้ว
ใช่เหรอ
มา
ว้ายไปเล่นที่ไหนมา
ข้างหน้านี่เดินออกไปไม่ได้เลย
ไปมาเฮ้า อยากเล่นน่ะ
ไปสิเดินออกไป
เดินไปคือเปียกได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
เวลาพ่อว่าวะ <laughs> เยาหวานมาทางนี้ นี่ไง เอาตัวไหนดีจะได้ใส่ได้หลายชุด
แล้วคิดว่าแบบไหนล่ะ
เอาแบบขาวหรือแบบลมดี อันนี้สีนี้มีแล้ว
ดอกพิกุลไหม
เอาแบบนี้อันนี้บอกด้วยว่าแบบไม่มี
ถ้าแบบนี้มันก็สวยดูเรียบ
ใช่แบบนี้มันก็จะใส่ได้หลายชุด พี่น้องเบิ้ง สีนี้สีขาวมันก็จะเข้าได้กับหลายชุด เอาอย่างละเส้นว่าสีทองเราของเราก็พัง เริ่มพัง ก็ต้องแบบเรียบๆนี่แหละเนาะ
แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็สวย
ก็นี่กับแบบอันแบบพิมพ์อันเก่า
นางเอกสาวชื่อดังนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับสวัสดีครับ
สาดได้ไหมคันเดียวที่ขอ
คันเดียวที่ขอด้วย
คันเดียวที่ขอค่ะ พี่หอ
เอาแล้วก็คันเดียวที่ขอเมื่อกี้บอกพี่ว่าไง
ขันเดียว
ยังพูดไม่จบเลย
บอกว่าสาดได้ไหม ใช่ไหม พี่ไปตรงไหน
ขันเดียวที่ขอคือ ขันให้เธอชอบฉอ
<laughs> ขอให้เธอชอบฉัน
ไม่ได้ขันแบบนี้
เอา
เปียกหมดเลยป้าข้างงั้นพาหนูไปเล่นข้างหน้าเลยถ้าแบบนี้ไป
กล้าไหมล่ะ
เวลาพออยู่
อ้าวจัดไปครับทุกคน
อ่ะ
ในเวลาพอ
เอา2 เซนนี่ ไป
อันนี้พูดความจริงไหม
ความจริง
พี่คือวางแผนซื้อน้ำเนี่ยจะ มาสาดออมแอมอยู่แล้ว
แล้ว
แล้วแอมมาเข้าทานนะพี่ไงขันเดียวได้ไหม พี่ก็เลยจ้าอย่างนี้เลย
เดี๋ยว เราจะถือของเลย อุ้ยไฟอะไรเย็นป้าดพี่น้องเย็นหอดดาก พี่ออด
อะไรเหรอ ว่าให้สุดสิอ๋อตอนนี้กำลังนาง
ดูฟินไหม
น้องออมแอมกำลังจะซื้อ เครื่องประดับนี่เพราะว่า
ใช่เพราะว่าชุดเรามันเป็นโชว์วัฒนธรรมอยู่แล้วไง
ใช่ พาน้องน้ำหวานมาด้วยน้ำหวานวันนี้ไปเล่นน้ำที่ไหนมา
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
อ่ะไปเลยจ้ะ
<laughs> ยายบาท
ไป
เดี๋ยวจะได้บล็อกเวทีต่อ
เนี่ยอันนี้
อ๋อไปบล็อกไปที่เพลงอะไร
วันนี้โชว์ใหม่ค่ะ
โชว์อะไรเอ่ย
เป็นโชว์วัฒนธรรมอุบอิบ
ไม่บอกโชว์ไม่บอก
อุบอิบก่อน
บึงนครพนมนะครับ
เมืองน้องคายค่ะ
บึงหนองคาย
ยายหวานยายหวานถ่ายตรงนี้นั่น
ฮะ
เอากล้องมาถ่ายหน่อยนี่ พี่น้องมีแต่แนวงาม
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ได้เล่นน้ำปะแป้งยัง
ก็สวยอยู่นะ
ๆยังไม่ได้โด
มาพี่ปะแป้งให้หนึ่งนะ
นตั้งแต่เมื่อเช้าหนู
พี่ปะแป้งให้หนึ่ง
โดนตั้งแต่เมื่อเช้าหนู
เออตั้งแต่เมื่อเช้าก็เล่น 2 วัน
แม่ค่ะอยู่ใส่เนาะจ้าแม่ค่ะ
พอขายอยู่ใส่ล่ะ
ตามนี้หน่อยครับ
คนละร้านเหรอ
ร้านเดียวกันปะ
อันเดียวกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง นะครับวืบ อ๋อไม่มีอะไร
แม่ อันนี้อะไรจักบาทจะแนวนี่ สวยอ่ะ
150ลดได้ไหมครับ ลดทุกที่
ก็มันจะมีอีกตัวนึงนี่ดูลายนั้นดูลายนั้นสีทองนั่นนั่นต่อหน้านั่นแหละดอกพิกุลนั่นแหละ
เออตัวนั้นมันใหญ่ไปตัวนี้สวย
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสงกรานต์ต่อนะฮะเราติดตามในคลิปนี้นะครับผมเมื่อยแล้วครับ มันจะสาดตอนนี้ก็เกรงใจ
อุ้ยพี่ออสพอก่อนโคตรเย็นเลย เปียกเบิร์ดข่อยเปียกเบิร์ด พี่สุ หนูจะไปเล่นน้ำอยู่ข้างหน้า
นี่โดนวันนี้โดนรดน้ำยังสาดน้ำยัง
ยังเลยเมื่อวานดู
เหรอ เมื่อวานโดนแล้วรู้สึกไงบ้างเมื่อวาน
พี่สุระวัง เย็น
มีอะไรเพิ่มคะ ข้อมือใช่ไหมคะ
นี่ค่ะลดให้หนูด้วยนางเอกหมอลำได้นี่แม่ พี่น้อง พี่ออส พี่ออสทำหนูแบบเย็นเยือกเลย เย็นหอดดากเลยค่ะ เย็นหอดดาก
น้ำหวานยังไม่ได้ไหนเลยเหรอ ยังไม่ได้
สร้อยคอด้วยค่ะเอาไหม
สร้อยไม่ค่อยได้ใส่แบบนั้นค่ะ
ไม่ค่อยได้ใส่เนาะ
ส่วนมากใส่แต่เข็มขัด
สงสารนะ
อุ้ยบรรยากาศค่ะพี่น้อง
อืม
พี่ออสอย่านะ
อะไร
โอ้
อะไร
เปียกเบิร์ดเอ้าไปไหนมา
อืม ต้นน้ำไปไหนมา
นอน
ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนมาวันนี้
ไม่ได้ไปค่ะ
คุยกันก่อนคุยกันก่อนทำไมถึงไม่ได้ไปล่ะ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
พี่
พี่โดนมาแล้ว
ให้หนูไปทำงานก่อนนะ
เออ
โอเคโอเคสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
อุ้ยเย็นมากเลยอ่ะ เย็นหลังมากเลยอ่ะ
ทางวันมีนะ คิด100 เดียวสองวานปกติขายอยู่
ไม่หนูไม่ค่อยใส่ ไม่ค่อยได้ใส่อะ
ไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะ
มันเกะกะเนาะเวลาลำอ่ะ
สร้อยคอก็ไม่ได้ใส่เนาะ เดี๋ยวแม่ค้ารวมให้นะคะ ก็อันนี้เส้นละ200นะคะ400 400อันนี้ คู่หนึ่ง150 300เป็น
เจ็ด
700 700อันนี้ 100 เป็น 800
ทำไมร้านนี้ทำไมเขามันเปียกจังเนี่ยร้านเนี่ยดูดิ
800ได้พี่หยวนให้ลดไป50 บาทเลยนะคะพิเศษให้เหลือ750
ครับ
บาทเนาะ
ขอบคุณครับ
พิเศษถ้าเวลาไม่ใช้ให้เก็บใส่ถุงนี้ไว้นะ
โอเค พี่บ่มีถุงแบบนี้อีกบ่ขออีกได้อยู่บ่
ได้เดี๋ยวพี่ให้ก็ได้
เอาไปใส่อันที่มันมีอยู่
เพราะว่าถ้ามันหมองอันนี้ถ้าจะให้มันสวยให้เอามะนาวล้างมะนาวที่เรากินนะคะล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปล้างสไลด์ผึ่งลมไม่แห้งล้างสไลด์แล้วก็ล้างน้ำเปล่าผึ่งลมไม่แห้งเก็บใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะรักษาได้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
พี่น้องคะเจอของมัก เพราะว่าแม่เป็นคนชอบเครื่องเงินเครื่องทองอะไรแบบนี้นะคะ
พี่ของมั่นออมแอมได้ป่ะ
เพราะว่าเราใช้งานตลอด
ออมแอม ออมแอมที่เรียกค่าสินสอดพี่เท่าไหร่
<laughs> เอาบ่ค่ะนี่
เรียกค่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามากี่บาท
โอเค เดี๋ยวเราจ่ายตังค์เดี๋ยวหนูสแกนจ่ายนะคะอู้ดูสิข้าวแบนก็มีตะบงสวยๆ
แหวนก็ 100 เดียวคิด3 250
คลิปนี้เอาไว้สมิสก่อนนะคะ พี่น้องพอกันค่ะ คนเยอะมาก คืนนี้พบกันนะคะ วัดหลวงพ่อพระใสหนองคายค่ะ